Promlao สวัสดีครับทุกคนพบกับ Promlao อีกเช่นเคยเด้อ วันนี้เราจะมาในเรื่องเล่าตำนานสัตว์ประหลาดแถบเซาท์คาโรไลนาเว้ยทำมาเป็นอ่านภาษาอังกฤษเด้อ วันนี้เรามีเรื่องราวตำนานสัตว์ประหลาดจากเซาท์คาโรไลนาสหรัฐอเมริกา สัตว์ประหลาดตนนั้นก็คือ มนุษย์กิ้งก่าแห่งบึงสเคปออล Lizard Man of Scape Owl Swamp ยีดัดจริตแท้ เรื่องราวของไอ้เจ้าปีศาจตนนี้น่ะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม ปี 1988 ที่ลีเคาน์ตี้เซาท์คาโรไลนา โดยนายอำเภอลิสตันทรูสเดลเป็นนายอำเภอของลีเคาน์ตี้น่ะได้รับแจ้งเหตุรถยนต์หลายคันน่ะที่จอดอยู่ในเมืองบราวน์ทาวน์ถูกทำลายเสียหายโดยรถเหล่านี้เสียหายเป็นรอยขีดข่วนและร่องรอยฟันขนาดใหญ่พร้อมกับทิ้งเส้นขนและรอยเท้าเปื้อนโคลนเอาไว้ ดูจากรูปแล้วเนี่ยถ้ามีคนอยู่ในรถนะผมว่าเขาไม่น่าจะมีชีวิตรอดออกไปแน่นอน นายอำเภอลิสตันน่ะบันทึกไว้ว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นของการรายงานอีกหลายต่อหลายครั้งเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตในรูปร่างครึ่งมนุษย์ครึ่งกิ้งก่าในบริเวณนั้น ก่อนจะมีข่าวความเสียหายของรถต่างๆน่ะก่อนหน้านั้นประมาณ2สัปดาห์มีเรื่องราวที่น่าขนลุกของเด็กหนุ่มท้องถิ่นชื่อคริสโตเฟอร์ดาวิสอายุ 17 ปี โดยเวลาประมาณตี 2น่ะหลังจากที่เขาเลิกงานในกะกลางคืนที่ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดในขณะที่คริสโตเฟอร์ดาวิสน่ะกำลังขับรถกลับบ้านเขาก็ต้องลงไปเปลี่ยนยางที่แบนโดยไม่ทราบสาเหตุ ในขณะที่เขากำลังเก็บเครื่องมือใส่หลังรถนั่นน่ะเขาได้หันหลังไปมองเห็นสัตว์ประหลาดตนหนึ่งอยู่ด้านหลังห่างออกไปประมาณ 20 เมตร โดยไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดตนนี้น่ะตัวของมันมีสีเขียวผิวเปียกน้ำเหมือนเพิ่งขึ้นออกมาจากน้ำใหม่ๆสูงราวๆ2 เมตรมันมี3 นิ้วแต่ไม่ใช่ชาวสามกีบนะครับ มันมีดวงตาสีแดงมีผิวหนังเหมือนกิ้งก่ามีเกล็ดแบบงูเฮ้ยเริ่มขนลุกซะแล้วสิเล่าไปเล่ามานี่แวะ ไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้น่ะมันเดินดิ่งตรงเข้ามาหาคริสโตเฟอร์ดาวิสเขาจึงรีบขับรถและพยายามหนีมันแต่ไอ้มนุษย์กิ้งก่านี่ก็กลับกระโดดขึ้นไปอยู่บนหลังคารถของเขา เขาจึงรีบเบรกทันทีทำให้ไอ้มนุษย์กิ้งก่านี่กระเด็นตกจากรถไปทำให้เขามีโอกาสขับหนีออกมาได้และรอดชีวิตอย่างหวุดหวิดเฮ้ยเกือบจะเดดสมอเร่แล้วไหมล่ะไอ้หนุ่มเอ้ย เรื่องราวของดาวิสน่ะได้รับความสนใจเป็นอย่างมากหนังสือพิมพ์และโทรทัศน์ต่างๆต่างประโคมข่าวของเขาทำให้ไอสัตว์ประหลาดตนนี้น่ะมันกลายเป็นจุดสนใจของนักล่าแล้วก็นักท่องเที่ยวและก็เกิดการรายงานการพบเจอไอ้มนุษย์กิ้งก่าอีกหลายครั้ง และนี่คือรูปวาดของดาวิสที่บอกว่าเป็นไอ้มนุษย์กิ้งก่าที่เขาพบเห็นในวันนั้นทำไมผมรู้สึกว่ามันดูเหมือนจิ้งจกยังไงอย่างนั้นเลยนะ และสถานีวิทยุท้องถิ่น WCOS มอบเงินรางวัล1 ล้านดอลลาร์สำหรับใครก็ได้ที่จับไอ Lizard Man มาได้แบบเป็นๆและวันที่ 5 สิงหาคม ปี 1988 เคนเนต ออทหารอากาศที่ประจำการที่ฐานทัพอากาศชอแจ้งความกับตำรวจว่าเขาได้พบไอ้มนุษย์กิ้งก่าและสามารถยิงมันบาดเจ็บพร้อมกับแสดงหลักฐานเป็นเกล็ดจำนวนหนึ่งและก็เลือดอีกจำนวนเล็กน้อย แต่ทว่า2 วันถัดมาน่ะนายพลเคนเนตยี่นายพล ทหารอากาศเคนเนต ทหารอากาศเคนเนตน่ะเขากลับคำให้การจนถูกดำเนินคดีข้อหาแจ้งความเท็จและพกพาอาวุธอย่างผิดกฎหมายและเหตุผลที่เคนเนตน่ะเขาสร้างเรื่องนี้ขึ้นมาก็เพื่อให้การมีอยู่ของไอ้มนุษย์กิ้งก่าเนี่ยยังได้รับการพูดถึงต่อไป นู่สมน้ำหน้าแจ้งความเท็จสมพ่อแต่โดนตำรวจจับ <laughs> รายงานการพบเห็นไอ้มนุษย์กิ้งก่านี่ก็เริ่มลดลงเรื่อยๆหลังจากช่วงหน้าร้อนเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นน่ะเชื่อว่ารายงานต่างๆที่บุคคลพบเห็นน่ะน่าจะมาจากหมีซะมากกว่า แต่อย่างไรก็ตามน่ะยังมีรายงานการพบเห็นไอ้มนุษย์กิ้งก่าเนี่ยอีกหลายครั้งเช่นในปี 2008 น่ะรถของคู่รักคู่หนึ่งเกิดร่องรอยความเสียหายพร้อมกับรอยเลือดก่อนที่จะพิสูจน์ว่าไอ้พวกเลือดนั้นน่ะมันมาจากตระกูลหมาป่า อย่างหมาทั่วไปหรือหมาโคโยตี้เยหมาโคโยตี้นี่มันเต้นได้ไหมน้อมันเป็นยังไงนะไอหมาโคโยตี้นี่ มีนักสืบชื่อดังที่สงสัยในเรื่องนี้อย่างเบนแรดฟอร์ดตั้งประเด็นว่าคำให้การของดาวิสน่ะนั้นไม่น่าเชื่อถือนักหรอก รายละเอียดเรื่องราวของเขาน่ะเปลี่ยนไปทุกครั้งที่เขาให้สัมภาษณ์จากการมองเห็นว่าตัวมันมีเกล็ดกลายมาเป็นตัวมันเต็มไปด้วยโคลนระยะห่างที่เขามองเห็นน่ะก็ไม่เหมือนเดิมรวมถึงการสร้างความเสียหายต่อรถทั้งที่เขาน่ะขับรถออกมาแล้วไอสัตว์ประหลาดมนุษย์กิ้งก่าก็ปีนขึ้นมาบนรถเขาได้ทันทีมันควรจะมีร่องรอยขีดข่วนบนรถแต่กลับไม่มีการยืนยันเกี่ยวกับร่องรอยความเสียหายบนรถของเขาเลย หลังจากที่นำไอ้หนุ่มดาวิสน่ะเข้าเครื่องจับเท็จแรดฟอร์ดก็ลงความเห็นไว้ว่าดาวิสน่ะน่าจะตกใจกับเรื่องราวของเขาที่โด่งดังขึ้นมากระทันหันทำให้เรื่องราวน่ะผิดไปจากความจริงและในบางครั้งน่ะเขายังพูดอีกว่าสิ่งที่เขาเห็นน่ะมันอาจจะเป็นหมีดำก็ได้เพราะมันสามารถยืนสองขาได้เหมือนมนุษย์และแสงไฟหลังรถเขาน่ะอาจจะส่องและทำให้เห็นว่าตาของมันน่ะมีสีแดง ไม่ว่าคำให้การของดาวิสหรือมนุษย์กิ้งก่าตัวนี้จะเป็นของจริงหรือไม่ แต่เรื่องราวของ Lizard Man ในบึงสเคปออลก็กลายเป็นตำนานประจำเมือง และเป็นจุดดึงดูดความสนใจให้กับนักท่องเที่ยว สร้างงานสร้างโอกาสให้กับคนท้องถิ่นมาเป็นเวลานานจนถึงปัจจุบัน ก็จบไปแล้วนะครับผมเรื่องราวของ Lizard Man หรือมนุษย์กิ้งก่า เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็ลองคอมเมนต์ไว้เลยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Promlao ไว้ด้วย ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้น เรามาติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย